ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง บ้านสวนป๊อก ปิยธิดา’หลังฝ่าด่านครอบครัว แต่งพระเอกดังก่อนตั้งกฎเหล็กชีวิตคู่ เป็นคู่รักคนบันเทิงที่ครองรักกันนานถึง 20 ปี สำหรับคู่ของนักแสดงมากคุณภาพ ตั๊ก นภัสกร และป๊อก ปิยธิดา ซึ่งฝ่ายชายได้เล่าถึงเรื่องราวความรัก 20 ปี ตั้งแต่เริ่มจนจบมาแต่งงานกัน ถึงปัจจุบัน โดยยอมรับว่าความรักของทั้งคู่ไม่ง่ายเนื่องจากฝ่ายสาวเป็นนางเอกดัง ทำให้ตั๊กต้องเจอคำดูถูก เกาะภรรยาดังบ้าง นอกจากนั้นพร้อมเผยสาเหตุที่ไม่อยากมีบุตรให้ฟังด้วย โดยเผยทุกประเด็นว่าไม่อยากมีบุตร ตั๊กก่อนหน้าจะแต่งงานคุยกันแล้ว เขาไม่อยากมี ผมเองก็ไม่อยากมี ผมเองพ่อกับแม่เลิกกัน ผมกลัวดูแลบุตรไม่ได้ เราเป็นนักแสดงจะเจอหน้าบุตรตอนไหนล่ะ แต่ปีนี้กลับเริ่มรู้สึกอยากมี เรามีหลานแต่เขาเริ่มโตละหลานเขาก็มีโลกของเขา เราก็อยากมีบุตรปีนี้อยากดูแลบุตร ประโยคนึงเขาก็พูดออกมา ก็ตกลงกันแล้ว ถ้าป๊อกมีบุตรให้ ไม่ได้ล่ะ แล้วเขาอายุขนาดนี้ ผมก็เลยเข้าใจว่าเออเนอะ ถ้าเราคิดแบบนี้เราเอาเปรียบเขา เพราะเราคุยกันแต่แรกแล้ว ป๊อกรู้สึกว่าสังคมมันน่ากลัว เราจะยิ่งเป็นห่วง เราจะเครียดมาก แล้วเรารู้ว่าเราเป็นประเภทที่ต้องจอดรถเฝ้าหน้าลูกหน้าโรงเรียนแน่นอน เรารู้สึกว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ประสาทเสีย เป็นพ่อแม่ที่อาจจะสร้างครอบแก้วให้บุตรเดิน เราอาจจะไม่มีสังคมอีกต่อไปแล้ว คงโฟกัสที่บุตรอย่างเดียว ป๊อกสงสาร ส่วนที่ตัดสินใจแต่งงานทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราก็อยู่ด้วยกันแล้ว สมัยนี้น้องๆก็มีเยอะแยะ ตั๊กบอกว่าอยู่ก่อนแต่งรับได้แล้ว พ่อแม่เขารับรู้ ถ้าเราอยู่กันแล้วอยู่กันได้ ประเด็นมีน้องคงล้มเลิกไปแล้วครับ แน่นอนแล้วคงไม่ไหวแล้ว ต้องขออนุญาตเลี้ยงหลานแล้วกัน จริงๆเลี้ยงหลานก็มีความสุขครับ เลี้ยงหลานก็เหนื่อยนะ เพราะทุกวันนี้ผมตื่นมาก็ทำกับข้าวให้เขากินทุกวันเลยนะ ตั้งแต่เขาเกิดมา ความจริงใจต่างหากที่เราควรให้กัน ถ้าขออย่างเดียวก็ขอให้เขามีความสุขอย่างที่เขาควรจะได้รับ และเป็นแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Trusto Media ค่ะ